หลายคนเติบโตมากับความเชื่อว่า ชีวิตจะดีขึ้นได้ ต้องเก่งขึ้น ต้องแข็งแรงขึ้น ต้องไม่พลาด ต้องไม่มีจุดอ่อนให้ใครเห็น ความสำเร็จถูกผูกกับภาพของความสมบูรณ์ ความมั่นคง ความพร้อม และความไม่สั่นไหว ใครที่ยังอ่อน ยังลังเล ยังกลัว มักถูกสอนให้ปิดบัง ให้พัฒนา ให้แก้ไข ให้รีบเปลี่ยน จนวันหนึ่ง หลายคนใช้ชีวิตด้วยการพยายามเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีอยู่จริง เวอร์ชั่นที่ไม่เหนื่อย ไม่ท้อ ไม่ผิดพลาด ไม่อ่อนไหว และการพยายามเป็นแบบนั้นกลับกลายเป็นภาระที่หนักกว่าปัญหาใด ๆ ในชีวิต จุดอ่อนจึงถูกมองว่าเป็นศัตรู เป็นสิ่งที่ต้องกำจัด เป็นหลักฐานของความไม่เก่ง แต่ความจริงที่ไม่ค่อยมีใครพูด คือชีวิตไม่ได้พังเพราะมีจุดอ่อน ชีวิตพังเพราะต้องใช้พลังไปกับการหนีมัน การปิดบัง การฝืน การทำเหมือนไม่มีอะไร กินพลังชีวิตอย่างเงียบๆ และยิ่งหนี จุดอ่อนยิ่งดัง ไม่ใช่ดังในสายตาคนอื่น แต่ดังในใจ เสียงที่คอยกระซิบว่า ยังไม่ดีพอ ยังไม่พร้อม ยังไม่ควรเริ่ม หลายคนติดอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เพราะไม่มีความสามารถ แต่เพราะไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองมีข้อจำกัด การยอมรับจุดอ่อนมักถูกเข้าใจผิดว่าคือการยอมแพ้ แต่ในความเป็นจริง มันคือการหยุดโกหกตัวเอง การยอมรับไม่ใช่การบอกว่าจะไม่พัฒนา แต่คือการบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องปิดบัง พลังชีวิตจะกลับมา หลายคนพยายามพัฒนาโดยเริ่มจากการกดทับจุดอ่อน บอกตัวเองว่าต้องเข้มแข็งกว่านี้ ต้องทนให้ได้ ต้องไม่รู้สึก แต่ยิ่งกด ยิ่งตึง และยิ่งตึง ยิ่งแตกง่าย ในขณะที่การยอมรับทำให้ใจคลาย เมื่อใจคลาย การเรียนรู้จะเริ่มขึ้น การยอมรับจุดอ่อนทำให้เห็นภาพชีวิตชัดขึ้น รู้ว่าอะไรทำได้ อะไรควรพัก อะไรควรขอความช่วยเหลือ และอะไรไม่จำเป็นต้องแบก หลายปัญหาในชีวิตไม่ได้ยาก แต่หนักเพราะแบกเกินกำลัง เมื่อยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องไหวทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง ชีวิตจะเบาลง และชีวิตที่เบาเดินหน้าได้ไกลกว่า จุดอ่อนยังเป็นตัวชี้ทิศทางที่ดี มันบอกว่าควรหลีก ควรปรับ ควรเลือกสภาพแวดล้อมแบบไหน คนที่ไม่ยอมรับจุดอ่อนมักอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะ ทำในแบบที่ฝืน และคบในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน เพราะไม่กล้าบอกว่าตัวเองไม่ถนัด ไม่ไหว หรือไม่สบายใจ การยอมรับจุดอ่อนจึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่มันส่งผลต่อทุกการเลือกในชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือการยอมรับจุดอ่อนช่วยลดการเปรียบเทียบ เมื่อรู้ว่าตัวเองมีข้อจำกัด จะไม่เอามาตรฐานของคนอื่นมาวัดชีวิตตัวเอง จะไม่โทษตัวเองที่ไปไม่เร็วเท่าคนอื่น เพราะรู้ว่าต้นทุนและเส้นทางไม่เหมือนกัน การเปรียบเทียบทำให้ใจแคบ การยอมรับทำให้ใจเปิด และใจที่เปิดมองเห็นโอกาสมากกว่า หลายคนค้นพบเส้นทางที่ใช่หลังจากยอมรับว่าเส้นทางเดิมไม่เหมาะ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์กับตัวเองคือรากของชีวิตที่มั่นคง ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้เริ่มจากการแก้ทุกอย่าง แต่เริ่มจากการไม่หลอกตัวเอง การยอมรับจุดอ่อนยังทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ไม่ต้องเก่งตลอด จะสื่อสารตรงขึ้น ขอความช่วยเหลือเป็น และวางขอบเขตได้ชัด ความสัมพันธ์จึงไม่ต้องใช้พลังฝืน ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแบก คนรอบตัวจะเห็นตัวตนจริง ไม่ใช่ภาพที่พยายามสร้าง และคนที่ควรอยู่จะอยู่ คนที่ควรไปจะไป การยอมรับจุดอ่อนจึงเป็นการคัดกรองชีวิตอย่างอ่อนโยน หลายคนคิดว่าต้องรอให้เก่งกว่านี้ พร้อมกว่านี้ ถึงจะเริ่มชีวิตที่ดีขึ้นได้ แต่ความจริงคือ ชีวิตจะไม่ดีขึ้น ถ้ายังไม่ยอมรับจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสวย แต่ต้องจริง เมื่อยอมรับจะเริ่มวางแผนได้ตรง พัฒนาได้ตรง และพักได้ถูกจังหวะ ความก้าวหน้าจึงไม่สะดุด ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีจุดอ่อน แต่คือชีวิตที่ไม่ถูกจุดอ่อนควบคุม และการควบคุมไม่ได้มาจากการกด แต่มาจากการเข้าใจ เข้าใจว่าบางวันก็ไม่ไหว บางเรื่องก็ไม่ถนัด บางเส้นทางก็ไม่เหมาะ การเข้าใจแบบนี้ไม่ทำให้ถอย แต่มันทำให้เดินโดยไม่พัง เมื่อหยุดใช้พลังไปกับการซ่อน จะมีพลังไปกับการสร้าง สร้างทักษะ สร้างความสัมพันธ์ สร้างชีวิตที่สอดคล้อง และในที่สุดจะพบว่า ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเพราะกลายเป็นคนที่ไม่มีจุดอ่อนอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่ไม่ต้องหนีจุดอ่อนอีกต่อไป การยอมรับจึงไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องแข่ง ชีวิตที่ดีขึ้นจึงไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์ แต่มันเริ่มจากความจริงใจที่กล้าบอกกับตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่เป็น และจากตรงนี้ ชีวิตจะค่อยๆ ดีขึ้นในแบบที่เป็นไปได้จริง